ครับผมจะถ่ายทำ ผงพายขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมได้ดูกันนะครับ โทรศัพท์นี่ก็โอ้ยไม่ชัดนะครับ เป็นปี15นะครับ ปี15สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมี นี่เกตตรงนี้จะไปซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็โมลีตรงนี้ก็จะ เป็นเปาะนะครับ เท้านี่ก็หัวนิ้วเท้านี่จะขึ้นหัวเข่าเลยนะครับ มือกระดก มันจะคมชัดนะครับ ทุกองค์นะครับ ทุกองค์ ไปซ้ายทุกองค์ นะครับเกตตรงนี้จะ ไปซ้ายนะครับ นี่ โมลีตรงนี้ก็จะคมชัดนะครับ ถ้ายกขึ้นมาโอ้ยสวยมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นิ้วเท้านี่ก็ จะขึ้นหัวเข่า แขนนี่จะทิ้งลงมา มือกระดกนะครับ คมชัด นะครับ ตัวนี้ด้านหลัง ตะกรุด2ดอก ไอ้นี้ไม่มีนะครับ ธรรมดาไม่มีตะกรุด นี่ก็ไม่มีตะกรุดนะครับ ผมจะ องค์แรกผมจะ ยกให้ดู ผมจะพลิกให้ดู นะผมจะพลิกทุกองค์ให้ดูแล้วก็ดู จะๆเลยนะครับ ตัวยันจะเรียวเล็กนะครับ ไม่เส้นใหญ่ จะเล็ก นะครับ นี่องค์แรกนะครับ องค์แรก นะครับ โทรศัพท์คือก็โอ้ยชัดไม่ชัด นี่องค์ที่สอง นะครับ นี่องค์ที่สามมีตะกรุด นะครับ พระ ปี15แต่หลวงปู่ทิมนี่จะทำก่อนปี15นะครับ เพราะว่ามาแจกปี15แจกมาทุกปีเหรอครับแต่มาแจกปี15พอดีเลย ปี15นี่มันเลยมี ฆ่ากันแจงกันนะครับไล่ยิงกัน แถวบ้านฉางมาตาพุทธ หรือว่า สัตหีบนี่แหละครับอู่ตะเภาเนี่ย แถวนี้แหละพอดีมี เรื่องกันใหญ่มาก็เลยมาฆ่ากันแจงกัน ก็เลย มีคุณแผนไปเอาปี15มาก็เลยว่าปี15ดังนะครับ เพราะว่า พวกประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปรับมาปี15แต่พระทำมาก่อนนั้น ก็เลยเป็นพระปี15ดังนะครับ15 17นะครับ ตัวนี้ไม่มียันนะครับ นี่ก็ไม่มียัน ไม่มีตะกรุดยันห้าเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้มีสองดอกด้านหลังนะครับ เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้มี นะครับ เลยเป็นปี15เขาเรียกปี15คมชัดลึกนะครับ สมัยก่อนมัน ก่อสร้างศาลาปอเรียนหรือว่าทำโบสถ์ทำวัดนี่มัน จัดงานใหญ่ๆเป็นปี15มาแจกเยอะนะครับถ้าทำปีเดียวมันแจกไม่พอแจกหรอกครับ ไม่ถูกองค์ละ10 บาทหรอกครับ แต่ทุกวันนี้แพงนะครับ สมัยก่อน <laughs> ทำบุญ100 บาทก็ได้เป็นกำนะครับ20 บาทก็ยังได้ 3-4 อันนะครับ 3-4 องค์ ครับขอบคุณครับถ้าต้องการก็โทรได้เลย 0982907935 ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ครับขอบคุณครับ